สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม กินข้าวไปเนาะพี่น้อง มากินข้าวครับ ห่อข้าวมานำ ติบข้าว ติบข้าว ติบข้าวกับแจ่ว สวัสดีครับ ใจเย็นๆ เด้อครับ ผู้ใดซื้อตั๋วอยู่บ่ทันได้อนุมัติครับพี่น้อง กินข้าวแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กินข้าวพี่น้อง สวัสดีครับ มาอุบลครับ พาพ่อเฒ่ากับสาวเพ็ญ พาพ่อเฒ่าครับ มาหมอนัดเนาะครับเนาะ สวัสดีคุณยุพาครับ กินข้าวครับ แจ่วเห็ดไข่หวานอยู่พี่น้อง ครับ กับอันนี้พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ พาพ่อเฒ่ามาหาหมอนัดครับ อยู่อุบลครับ โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับ หมอเพิ่นนัดมาส่องกล้องนะครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ใดซื้อบัตรเข้ามาแล้วเด้อครับ ถ้าอนุมัติแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวคนอนุมัติก็มีอยู่ครับ แต่ว่า เดี๋ยวบ่าวนอนนาสิเข้าไปตอบ เมื่อกี้ก็ตอบอนุมัติไปหลายเจ้าอยู่ครับ หลายคนอยู่ครับ อยากนำเด้มาไหมครับ แจ่วเห็ดไข่ นี่ แจ่วเห็ดไข่พี่น้อง อยู่อุบลบ่ มันเป็นครึมๆ แหมพี่น้อง บ่ตกครับ เป็นครึมๆ กินข้าว กินข้าวทั้งรถนี่แหละครับ คุณไพลินรักครอบครัวบ่าวนอนนา ขอบคุณมากๆ ครับ เนี่ยครับ เขามาอยู่ มาจอดรถในวัดนะครับ เห็นหัวเขาตอน <laughs> โอ้ครับ ไปไสก็จะขาดไอ้อันนี้ไหมครับ ไปไสก็จะขาดไอ้คำเขาเพิ่นว่าพี่น้อง ปลาเข็งยักษ์ เข็งยักษ์ แซ่บจ้า มาครับผม พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มากินนำกันเด้อ มาแต่มื้อเช้านี่ครับพี่น้อง มา สวัสดีครับเชฟ กินปลาเข็งบ่เชฟ ปลาเข็งไง มาอุบล เดี๋ยวขอไหว้งามๆ ก่อน ขอบคุณดาว พี่เจล พี่เจล พี่เจลปะครับ หรือชื่ออะไรครับ ดาว 200 ดวง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ <laughs> โอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮง คุณเจลนะครับ ดาว 200 ดวง โอ้ย คือเป็นตาแพง เป็นตาฮักตาแพงแท้ ดาว 200 ดวงไหม มาครับพี่น้อง มากินของกัน แจ่วเห็ดไข่ บอกอีกเทื่อนึง กินกับแจ่วเห็ดไข่ครับ ตำมาเองครับ หวานเนี่ยครับ ก็แบ่งเพื่อนๆ ซื้อตั๋ว ครับผม ซื้อเข้าไปเลยนะครับผม ผู้ใดบ่ทันได้อนุมัติก็รอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เริ่มหลั่งซื้อเข้ามาอีกครับ ตอนนี้บ่าวนอนนาอยู่อุบลนะครับผม พาพ่อเฒ่ามา สบายดีครับ สบายดี พาพ่อเฒ่ามาหมอนัดเนาะครับเนาะ อยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับ บ่าวนอนนากะมาจอดถ่าอยู่วัดคือเก่าครับพี่น้อง กะออกมาน่าจะ 6 โมงครับผม ออกมา 6 โมงก็เลยมาจอดถ่าอยู่ในวัดครับ ก็กินเนี่ยครับ กินง่ายๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม เดี๋ยวที่เข้าไปอนุมัติเนาะ กินไปแต่แถม <laughs> หิวข้าวครับพี่น้อง นี่แหละ บ่อยากย่างไหมพี่น้อง กะเนี่ยครับ กะนั่งถ่าอยู่รถนี่นะครับ แล้วกะเดี๋ยวสิเข้าไปอนุมัติ เข้าไปตอบให้ FC เนาะครับเนาะ ติดตามบ่าวนอนนาและครอบครัว ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเข้าไปอนุมัติอีกนะครับเนาะ เมื่อกี้กะหิวข้าวก็เลยเบรกไปจักหน่อย ไปซื้อหาหยังมากินเนาะ อาดาสวัสดีครับ <laughs> อาดาว่าหยังเนาะ อย่ากินข้างนอกรถนะ ติดเขา <laughs> อ๋อ เนี่ยครับ อาดากินในรถนี่แหละครับ <laughs> กินกับ กินไอ้ปลาเข็งใหญ่เนี่ยครับ สวัสดีคุณกาสลองครับ กินกับแจ่วเห็ดไข่ครับ อาดา รักษาสุขภาพเด้อครับ คุณต้อคุณสวยสวัสดีครับ กินข้าวครับ ติ๊บข้าวก็มาหน่อยๆ เองดอกครับพี่น้อง บอกมาใหญ่ <laughs> ยอดซื้อตั๋วหลายเลยที่บ่าว หลายครับ มื้อคืนนี่แฮงหลายครับพี่น้อง จนถ้ารับจนหลับป๋าพี่น้อง เพราะว่าต้องพาพ่อเฒ่ามาหาหมอแต่เช้านะ ก็เลยจักหลับไปแต่เฮิงตี 1 หรือตี 2 บ่ฮู้พี่น้อง มื้อคืนนี่เข้ามาหลายอีหลีครับ มื้อคืนนี่ กะอยากจะบอกพี่น้องนะครับผม ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อตั๋วเนี่ย อยากให้พากันฟ้าวซื้อแต่เนิ่นๆ นะครับผม อย่าไปซื้อมื้อไลฟ์เด้อครับ มันยากอีหลีครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ซอยกันสู่ผู้สู่คน แล้วก็เตรียมงานครับ มันก็เลยเฮ็ดให้การอนุมัติบางเทื่อนี่มันสิตกหล่นนะครับ แล้วก็พอไปรวมๆ กันมื้อนั้นอีหลี โทรศัพท์มันแฮงหมดเลยเด้ครับ เกือบทุกรอบครับ โทรศัพท์แฮงสู่ผู้สู่คน ฮอดคอมพี่น้อง เพราะว่าระบบเพจอะ ระบบเนี่ยมันสิเป็นจั่งซี้ครับ ถ้ามีการทำงานหลายๆ เนี่ย มันสิแฮงเออร์เลอร์เลยนะครับ แล้วก็สิตกหล่น แล้วก็สิบ่ได้เข้ามาเบิ่งกันเนาะครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเข้ามาซื้อแต่เนิ่นๆ มันยังบ่แบบ บ่ได้ไปเคี่ยวไปฟ้าวนะพี่น้อง โอนเข้ามาโลดครับ ตอนนี้ก็อนุมัติ ถ้าไปหลายๆ คนบาดมันสิเสียเวลาเนาะ ขอบคุณครับ มากับน้องเพชร แม่นครับ สาวเพชรกับพ่อขึ้นเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วครับผม ไปน่าจะ 4 โมงครับ 4 โมง หมอนัดว่า 4 โมงเนาะ แต่ว่าก็มาก่อนนะครับ แต่บ่าวนอนนาบ่ได้ขึ้นไป เพราะว่าบ่อยากขึ้นไปหลายคนน่ะนะครับ เพราะว่ามันเกะกะแล้วมันมีหม่องอยู่นำ ก็จู่มานั่งตอบออเดอร์ แล้วก็อนุมัติ FC ดีกว่าเนาะครับเนาะ ก็หิวข้าว <laughs> กินข้าวกับไอ้แจ่วเห็ดไข่มื้อคืนนี่ มื้อวานนี่นะครับพี่น้อง ที่บ่าวนอนนาไปซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารมา แล้วก็ไอ้ลูกค้าเพิ่นดอนนั่นเพิ่นป่าหลายเนาะ ป่าเห็ดไข่หลาย เพิ่นก็ให้มาแจ่วเอามาต้อนนะครับ ดีบักคักพี่น้อง แบบมักโลด บ่าวนอนนาแจ่วเห็ดไข่ ขอบคุณสำหรับหัวใจที่กดมารัวๆ เด้อครับผม แล้วก็พี่เจลครับ ไอ้ที่ส่งอันนี้มาให้ JIL นะครับ ส่งดาวมาให้ 200 ดวง โอ้ย ดีหลายๆ ครับ <laughs> จอดไว้ก่อนเด้อครับ รถทัวร์ครับพี่น้อง <laughs> แต่แซ่บมาแม่นครับ มากินนำกันครับ กินหลายๆ คนจั่งสิแซ่บครับ กินกับแจ่วเห็ดไข่ อีหลี บ่าวนอนนากินได้เบิดมื้อแจ่วเห็ดไข่นี่ แจ่วเห็ดไข่นี่สูตรบ่าวนอนนานี่บ่ได้ใส่หยังหลายเด้พี่น้อง ใส่ เฮาจี่บักพริก จี่กระเทียม จี่หัวหอม แล้วก็เห็ดไข่ แล้วมาตำใส่กัน แล้วก็ใส่ปลาแดกผงนัวจักหน่อย แล้วก็บีบมะนาวขึ้นมา จ้า เอมมี่ บ่ได้แวะมา เอมมี่ เอมมี่อิหยังเนาะ ดูแลกันดีๆ เด้อบ่าวนอนนาครับผม อ่านบ่ทันกะอย่าว่ากันเด้อครับ มันไหลลืดๆ กินข้าวไปนำ เว้ากับพี่กับน้องไปนำ จั่งบ่เครียด ขอแบ่งปันด้วยคนครับ สู้ๆ เด้อบ่าวนอนนา ขอบคุณครับ สวัสดีคุณพี่สุภัตตานะครับ <laughs> สู้ไปนำกัน แม่นครับ สู้ไปนำกันครับ กะอยากสิ หวัดดีช่างน้อยพาเพลิน แล้วล่ะบ่ สร้างหม่องอยู่ใหม่นั่น <laughs> เพิ่นไปนี่ตัวช่างน้อย ช่างน้อยพาเพลินครับ ตอนนี้เพิ่นติดภารกิจหลัก ภารกิจหนักพี่น้อง <laughs> ทุบห้องเก็บเสื้อผ้าหม่องไอ้นี่เก่าของไอ้ทีมงานเนาะครับเนาะ เพิ่นสิสร้างใหม่ เห็นเพิ่นตวนๆ ตั้งแต่เก็บของเก็บหยังนะครับพี่น้อง สุดยอด ช่างน้อยพาเพลิน งานหนัก งานหนัก งานหยังลุยเบิดเพิ่นนี่ ขอบคุณทั้ง 381 ท่านนะครับผม แล้วกินข้าวเหมือนกันครับ เป็นตาแซ่บ คุณกวาง <laughs> แซ่บครับ หิวข้าว จั่งซี้พี่น้อง มาแต่มื้อเช้าเนาะพี่น้อง ผ่านกลางดงเนาะพี่น้อง เพิ่นเขาเจ้ายามมื้อเช้าเนาะ เขาเจ้าย่างอันนี้พี่น้อง ย่างปิ้งไก่ ย่างปิ้งปลานะ ควันกุบหอมกุบจีบพี่น้อง แต่ว่าบ่กล้าซื้อพี่น้อง <laughs> คือพ่อเฒ่าเพิ่นได้อดอาหารมานะพี่น้อง เพิ่นได้อดตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมานะ บ่ให้กินข้าวกินน้ำ คันสิซื้อมานี่ก็ <laughs> ย้านเพิ่นอยากนำพี่น้อง ก็เลยบ่ซื้อขึ้นมาซ้ำ ก็เลยขี่กายซื่อๆ ซ้ำ แม่นแล้วนะครับ เพิ่นอดก่อนเข้าไปตรวจนี่นะ อดข้าวอดน้ำมา คันสิซื้อปิ้งไก่หอมทวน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 ขึ้นมารถ เพิ่นก็สิอยากนำ ก็สิบาปอีก เฮากินบ่แซ่บอีก โอ้ย มาครับ ผู้ใดอยากกินแจ่วเห็ดไข่ พาพ่อเฒ่ามาหมอนัดเนาะครับเนาะ อยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ สวัสดีเจ๊สวยนะครับผม มานี่ครับ พาพ่อเฒ่ามาหมอนัดอยู่อุบล โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เนาะครับ มานัดส่องกล้องครับ ส่องกล้องกับไส้กับพุงเพิ่นนี่แหละครับ บ่ครับ มากับสาวเพ็ญครับ สาวเพ็ญตอนนี้ก็ขึ้นไปพาพ่อไปหาหมอ แม่นครับ สู้ๆ ครับผม เอาเบิดครับ บาทหนึ่ง 2 บาทครับ อันใดเฮ็ดได้เงินเอาเบิดครับพี่น้อง เพราะว่า 10 20 เอามาตื่มกันมันก็เป็นร้อยเนาะครับพี่น้อง 200-300 ตื่มกันก็เป็นพันเนาะครับพี่น้อง ก็ได้เฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะครับเนาะ กินคำใหญ่ๆ พี่น้อง สวัสดีคุณสุจินต์นะครับ สวัสดีพี่อุทัยครับ คุณแม่อุทัยครับ แซ่บครับผม <laughs> ไปไสเนาะแต่เช้า โอ้ คุณพี่วิจิตรมา พาพ่อเพิ่นมาหาหมอนะครับ หาหมอ หมอนัดอยู่โรงพยาบาลอยู่อุบลครับ โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เนาะ ผู้ใด ฝากถึงผู้ใดที่ทันได้ซื้อตั๋วเด้อครับ ฟ้าวเข้ามาซื้อแต่เนิ่นๆ ครับพี่น้อง อยู่ครับ อยู่ บ่ไปไสดอกครับ เฒ่าแล้ว <laughs> ตอนนี้อยู่อุบลบ่ทันได้ตกครับ แต่ว่ามันขี้ฝ้ามันเต็มเบิดเลยนะ มันครึ้มมันก็สิตกอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้ตกเนาะ พี่บ่าวน่ารัก ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อันนี้ก็ตามกินข้าวครับ กินข้าวแล้วก็สิเพิ่มพิษ ขอบคุณครับ สู้ๆ ครับ เนี่ย แม่นจ้า ไปไสบ่ได้ดอกครับ เฒ่าละ <laughs> เฒ่า แจ่วเห็ดไข่พี่น้อง <laughs> น้องพลอยแสดงอยู่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณดาว 50 ดวงครับ ขอบคุณดาว 50 ดวงครับ บ่แม่นเบิ่งไลฟ์สดอยู่บ่ สาวเพ็ญนี่ พี่น้อง มื้ออื่นวันเกิดเพิ่นตั๊วพี่น้อง อื่นวันเกิดสาวเพ็ญเนาะมื้ออื่น จักสิให้หยังพี่น้อง ให้ความรักเนาะ ขอบคุณครับ ไปไวเปล่า ไปไสครับผม ไปไวเปล่า ไปไวบ่าว ครับ ครับผม <laughs> มื้ออื่นวันเกิดสาวเพ็ญตัวพี่น้อง มื้ออื่น น้องพลอยอยู่กับไอ้ยายครับ อยู่บ้านครับ อยู่กับยายกับน้าติ๊ก ขอบคุณดาว 325 ดวงนะครับ โอ้ สมทบทุนเนาะครับเนาะ มานี่ครับ มาพาพ่อเพิ่นมาหาหมอ หมอนัดเนาะ พักอยู่ไสนะ ออกมาเล่นบ้าน อยู่โรงพยาบาลมีแต่โรค แต่หมอก็บ่ให้เข้าไปแม่นบ่ บ่เข้าครับ สวัสดีครับ คุณพี่สังวาลย์ ครับผม วันเกิดสาวเพ็ญครับมื้ออื่น เฒ่าอีกปีหนึ่ง เพิ่นเข้ามาเบิ่งบ่ล่ะนี่ <laughs> หยอกเด้อเมียเด้อ โอ้ ไม่ผิดหวังครับ <laughs> กินคำใหญ่ๆ เพื่อจะคำ จัดไปครับ เอฟซีว่ากินคำใหญ่ๆ เพื่อจะคำเนี่ย สิบ่แค้นบ่เนาะ ปั้นส่ำนี้พอบ่ครับ เนาะ ส่ำนี้เนาะ มันสิแค้นก่อน เนี่ยครับ คำใหญ่ๆ เพื่อจะคำเนาะครับพี่น้อง จัดไปครับ แจ่วเห็ดไข่คำใหญ่ๆ ครับ เพื่อเอฟซี นี่ต้องสีครับพี่น้อง นี่ แจ่วเห็ดไข่คำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง จัดให้เอฟซีที่น่ารักสู่ผู้สู่คน น่าจะเต้นอยู่ครับ บ่เต้นก็สิสลอแสแลบอดเข้าไปเต้นนะครับ <laughs> มอบให้แด่เอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ที่น่ารัก ติดคอหรือเปล่า <laughs> เอ้า เอฟซีเพิ่นว่าให้บ่าวจัดคำใหญ่ๆ ให้จักบาทเนี่ยกินเพื่อเนาะ ก็สิจัดให้จักหนึ่งคำใหญ่ๆ เนาะ จักโบกใหญ่นี่ เนี่ยพี่น้อง แจ่วเห็ดไข่กับคำเขาคำใหญ่ๆ ปลาเข็ง สิเบิดแล้วปลาเข็ง ปลาเข็งเทศไหมครับ บักใหญ่ ปลาเข็งเทศ บักใหญ่เลย แค่นี้ <laughs> แค่นี้เลย แจ่วเห็ดไข่เห็นบ่ครับ แซ่บอีหลีครับ แจ่วเห็ดไข่ มาอย่างรักษาอ้วน อ๋อ พาพ่อเพิ่นหมอนัดครับ แม่อยู่เขื่อนในบ่ครับ แวะหาแม่ แวะหาแม่ แวะหาแหน่ มาอุบล อยู่เขื่อนใน อยู่ทางใดน้อครับ เขื่อนในบ่ แชร์ให้แล้วนะบ่าว ขอบคุณครับ ผมครับผม พี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามไอ้บ่าวนอนนา อยู่ในเพจบ่าวนอนนาชาแนลนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งชื่อไอ้บ่าวนอนนาแฟนเพจนะครับผม ฝากเข้าไปติดตามให้นะครับผม เพราะว่าเพื่อถืกบล็อก เพื่อถืกปิดกั้นน่ะนะพี่น้อง บ่าวนอนนาก็สิไปแชร์ ไปโพสต์เพจนั่นน่ะนะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามบ่าวนอนนาแฟนเพจนะครับ อีกชื่อหนึ่งครับผม อันนี้ช่องหลักนี่ก็คือบ่าวนอนนาชาแนลนะครับเนาะ อีกช่องหนึ่งผู้ใดบ่ทันได้ไปติดตามก็ฝากเข้าไปติดตามบ่าวนอนนาแฟนเพจนะครับ อยู่หม่องใดเนาะบ่าวนอนนา อยู่ในวัดครับตอนนี้ อยู่ในวัดครับ อยากกินแล้วหิวข้าวจ้า ยั่วๆ จ้า มาครับผม บ่เอาเด้อเด้อ คำใหญ่ๆ มันค่อยแค้น มาครับคุณพี่จันเพ็ญ สวัสดีครับ แซ่บบ่จ๊ะ แซ่บครับ พี่น้องว่าแซ่บบ่ แจ่วเห็ดไข่ ตอนนี้อยู่ไสเนาะ อยู่ในวัดครับ อยู่ในวัดข้างโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับพี่น้อง อยู่อุบลครับ พอดีพาพ่อเพิ่นมาหาหมอ หมอนัด สิไปกินข้าวนำบ่าว <laughs> หิวแล้ว เอา หิวก็ไปกินเด้อครับ หิวจะห่างท้องเด้ มันบ่ดีเด้ห่างท้อง ผู้ใดที่บ่ทันอนุมัติ รอสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปอนุมัติไปตอบ เสียดายแต่บ่มีถ้วยเนาะ จ้ำเบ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 เนาะ นี่คำส่ำนี้ เพราะว่าคำใหญ่หลาย อย่าย่องข้อยกินคำใหญ่หลาย ถืกก้างปลาแดกพี่น้องเอ้ย เสียคำเข้าให้เนาะ จั่งใดก็ ช่วงนี้เนาะพี่น้อง หลายอีหลีโรคภัยไข้เจ็บ อ๋อ มานี่ครับแม่ พาพ่อเพิ่นมาหาหมอนัดครับแม่ แซ่บๆ จ้าครับผม แซ่บๆ นำกันครับ ผู้ใดทันได้กินข้าว นี่แหละครับ กินหยังบ่ก็กินแจ่วเห็ดไข่นี่แหละครับพี่น้อง กินแจ่วเห็ดไข่ แจ่วเห็ดไข่ มันหย่อยๆ ปลาเข็งยังไดตาคือน้อยแท้พี่น้อง ตาน้อยปลาเข็งก็ได้ มื้อนี้เดี๋ยวก็สิซ้อมกันแล้วเด้อครับ มื้อนี้ครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเอาขอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปอนุมัติบาดนี้ อิ่มแล้ว จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาพูดคุยกันเนาะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะคิดพ้ออยู่ มื้ออื่นวันเกิดสาวเพ็ญ <laughs> เอาหยังให้บุนี่ ว่าจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตาม แล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปติดตามช่องน้องพลอยแม่เพ็ญ แล้วก็บ่าวนอนนาชาแนล แล้วก็อีกทั้งเฟซบุ๊กเพจนี้ก็บ่าวนอนนาแฟนเพจนะครับเนาะ เข้าไปติดตามให้แน่ เพื่อเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อกันเนาะครับเนาะ กินแซ่บๆ ขอบคุณครับ จั่งใดก็เดี๋ยวไปกินน้ำกินท่า เดี๋ยวเข้าไปอนุมัติต่อนะครับเนาะพี่น้อง จั่งใดไปพ้อกันใหม่นะครับเนาะ อ๋อ พาพ่อมาหาหมอครับ หมอนัด จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ ไปพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้า สำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีสุขุสุขคนครับ